สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอมสมหวังนะคะ วันนี้แอดมินมีคาถาสั้นๆ แต่มีพลังพุทธคุณแรงกล้ามาฝากค่ะ สวดทุกวันชีวิตดีขึ้นแน่นอน และนอกจากนี้ยังมีคาถาเปิดบ้านเรียกทรัพย์ มาฝากทุกคนกันในตอนท้ายคลิปด้วยนะคะ คาถาที่ว่านี้ก็คือ นะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะ เป็นอักขระขลังพุทธคุณแรง คาถาสั้นๆ แต่ถ้าเราสวดทุกวันจะช่วยให้แคล้วคลาด คงกระพัน เมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ อานุภาพครอบจักรวาล นะโมพุทธายะ หรือคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ ซึ่งมีห้าอักขระอันศักดิ์สิทธิ์คือ นะ โม พุท ธา ยะ เป็นอักขระที่ใช้แทนพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ในกัปนี้ และยังแทนความหมายของแม่ธาตุใหญ่ที่ให้กำเนิดทุกสรรพสิ่งอีกด้วย จึงถือได้ว่าเป็นคาถาหลักๆที่นิยมใช้กันอย่างกว้างขวางมาตั้งแต่สมัยโบราณ โดยมีความเชื่อว่า หากผู้ใดบริกรรมคาถาบูชาสรรเสริญพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ สวดนะโมพุทธายะ ด้วยจิตอันสงบ มั่นคง แน่วแน่ จะเกิดพุทธคุณครอบจักรวาล ทั้งเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ แคล้วคลาด คงกระพัน มีกำลังกายและกำลังใจที่ดี ไม่เกรงกลัวต่อภยันตรายใดๆ สำหรับความหมายของนะโมพุทธายะมีดังนี้ นะ หมายถึง พระกุกุสันโธ ใช้เขียนแทนธาตุน้ำ ใช้ในการปลุกเสกให้เกิดพุทธคุณ ด้านเมตตามหานิยม โม หมายถึง พระโกนาคม ใช้เขียนแทนธาตุดิน ใช้ในการปลุกเสกให้เกิดพุทธคุณ ด้านคงกระพันชาตรี พุทธ หมายถึง พระกัสสปะ ใช้เขียนแทนธาตุไฟ ใช้ในการขับไล่สิ่งอัปมงคล หรือสะเดาะเคราะห์ ทา หมายถึง พระสมณโคดม พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน ใช้เขียนแทนธาตุลม ใช้ในการล่องหน กำบังตน ยะ หมายถึง พระศรีอารยเมตไตร พระพุทธเจ้าองค์ถัดไป ใช้เขียนแทนอากาศธาตุ ดังนั้น ถ้าเราได้สวดคาถานะโมพุทธายะในทุกๆวัน จะเกิดผลดีในทุกๆด้าน ทั้งแคล้วคลาดปลอดภัย เป็นเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ก็ดีนัก เรียกว่าในสมัยโบราณนิยมกันมาก จนถึงปัจจุบัน ซึ่งคาถาพระเจ้าห้าพระองค์นั้น ได้มีการใช้กันอยู่อย่างหลากหลาย และวันนี้แอดมินก็มีคาถาเปิดบ้านเปิดร้านเรียกทรัพย์มาฝากกันค่ะ ซึ่งคาถานี้เราสามารถใช้สวดก่อนที่เราจะเปิดบ้าน หรือเปิดร้านขายของในตอนเช้า เชื่อกันว่าจะสามารถเรียกทรัพย์สินเงินทองเข้ามาได้ค่ะ สวดตามนี้เลยนะคะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังเงินเข้า ธัมมังเงินเข้า สังฆังเงินเข้า ขอให้เงินเข้าด้วยนะโมพุทธายะ เป็นคาถาสั้นๆนะคะ เราสามารถใช้สวดได้ทุกวันเลยค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ได้ค้าขายอะไร ก็สามารถสวดคาถาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์เพียงสั้นๆว่า นะโมพุทธายะ ทุกๆวันวันละหลายๆรอบ แน่นอนว่าเหตุอันใดที่เป็นอันตราย ทั้งสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็น คุณไสยมนต์ดำต่างๆ จะไม่เข้ามากล้ำกลาย แม้สิ่งไม่ดีที่แฝงอยู่ในกาย ก็จะออกไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจเลยค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมนำคาถาเรียกทรัพย์ไปลองสวดกันดูนะคะ ขอให้ทุกๆคนที่นำบทนี้ไปสวดก่อนเปิดร้าน ให้ค้าขายร่ำรวย เจริญรุ่งเรือง เงินทองไหลมาเทมาค่ะ และถ้าชอบคลิปนี้ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องโอมสมหวังของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ